สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันเสาร์ congratulations นะคะ เพราะว่ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้หลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคทั้งหลายแล้วค่ะ ชีวิตจะเห็นหนทางเห็นช่องทางในการดำเนินชีวิตในทุกๆเรื่องนะ วาจาดี วาจามีเสน่ห์นะ พูดสิ่งใดขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมดังใจปรารถนา ถามในเรื่องของการงานนะ ยิ่งถ้าเกิดคุณทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารเนาะ ดูเหมือนกับว่าจะมีช่องทางมีโอกาสดีๆแล้วนะคะ ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ต้องบอกเลยหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคได้แล้วนะ ชีวิตจะเห็นช่องทางหรือว่าแนวทางหรือแสงสว่างของโอกาสทางการงานของคุณนะ แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าการงานของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามากขึ้น หรือถ้าเกิดหวังเรื่องของการงานหรืออยากหางานอยากเปลี่ยนงาน มกรานี้ได้งานเออ มีโอกาสได้งานที่สมหวังดังใจงานที่เป็นงานที่ทำแล้วมีความสุขงานที่อยู่ด้วยแล้วแฮปปี้มีความสุขมีความสบายใจนะหรือถ้าเกิดทำงานอยู่แล้วมีโอกาสอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเห็นลู่ทางเห็นความมั่นคงเห็นการเติบโตของตัวเองนะส่วนถ้าเกิดว่าทำธุรกิจต้องบอกเลยธุรกิจมีโอกาสขยับขยายเติบโตเออ จากที่ก่อนหน้านี้หรือว่าในช่วงปีหกหกก็แล้วแต่นะคุณอาจจะรู้สึกมันติดขัดนู่นนี่นั่นมันมีอะไรไม่เป็นไปดังใจพอปีหกเจ็ดมกราคมหกเจ็ดเป็นต้นไปดูเหมือนกับเห็นแนวทางในเรื่องของธุรกิจของคุณทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือเห็นแนวทางที่จะพัฒนาธุรกิจของคุณไปสู่ความสำเร็จได้เออส่วนในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยหากช่วงที่ผ่านมาติดขัดปัญหามีหนี้มีสินอะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนมกราคมนี้จะมีแนวทางหรือมีช่องทางที่คุณจะแก้ไขในเรื่องของการเงินให้มันดีขึ้นได้เออนะทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตนะการเงินคล่องมือมีเงินใช้คล่องคล่องมือนะเออมีเงินใช้แบบคล่องคล่องนะมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะอาจจะเป็นลักษณะนี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของหกล้มหกลุกตกหลุมตกบ่อนะหรืออาจจะต้องระวังเรื่องของภายในช่องปากนะปวดฟันนะหรือว่าร้อนนงร้อนในนะทานน้ำน้อยหรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะอาจจะเกิดจากการความเครียดเนาะที่ผ่านมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะเอ่อส่วนในเรื่องของการเรียนมีโอกาสว่าความภาคเพียรในอดีตนะในปีที่แล้วส่งผลมกราคมนี้มีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้อย่างแน่นอนเออส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของความรักนะถ้าโสดอยู่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีคนมาทายทักมีคนใหม่ๆเข้ามาจะมีคนหลงหลงวาจาหลงเสน่ห์หลงคารมของคุณเออส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงนี้เสน่ห์จะแรงเสน่ห์จะฮอตอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะ เอ่อเขาอาจจะเริ่มคิดที่จะชัดเจนกับคุณแล้วหรืออาจจะมีการเปรยๆขึ้นมาแล้วว่าจะชัดเจนกับคุณเออส่วนถ้าเกิดว่างอนๆกันอยู่นะมีความรู้สึกไม่สบายใจหรืออาจจะเลิกกันไปแล้วตัดสินใจเลิกอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสหวนคืนมาเพราะวาจาดีของคุณ วาจาดีวาจาทรงเสน่ห์นะถ้าจะง้อกันจะขอคืนดีกันอะไรช่วงนี้มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีโอกาสง้อและขอคืนดีกันได้สำเร็จในมกราคมนี้เออส่วนถ้าเกิดว่า ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะหรืออาจจะคุยกันเองวางแผนกันเองว่าอาจจะมีการแต่งงานในช่วงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการ plan เรื่องนี้หรือว่ามีการพูดคุยกันเรื่องนี้เกิดขึ้นเออ สรุปอีกทีคนที่เกิดในวันเสาร์นะต้องบอกเลยว่ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นเดือนที่ชีวิตของคุณจะพบทางออกพบแสงสว่างพบช่องทางของชีวิตทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคต่างๆยิ่งวาจาดีวาจามีเสน่ห์จะยิ่งดึงดูดทรัพย์ดึงดูดสินดึงดูดความสำเร็จดึงดูดความสมหวังเข้าสู่ชีวิตเออ ใครรักคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ